สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
มีกระแสข่าวนะครับ การวิเคราะห์ที่สนใจเกิดขึ้นเมื่อทาง Triumph ได้ทำการประกาศออกมาก่อนหน้านี้ ว่าพวกเขากำลังเดินหน้าเข้าสู่ตลาดรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กตั้งแต่ในช่วง สองร้อยถึงห้าร้อย ซีซี นะครับ และอย่างที่เราทราบกันดีว่าทาง Triumph และ Bajaj จากประเทศอินเดียนั้น ได้ร่วมมือกันในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นแล้วนะครับ โอกาสที่พวกเขาเองอาจจะใช้เครื่องยนต์ของ Bajaj กับรถในคลาส สองร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ของพวกเขานั้น ก็ถือว่าเป็นไปได้ครับ โดยรถรุ่นใหม่นะครับที่ว่านั้นมันอาจจะมาในชื่อ Triumph Bonneville สองห้าศูนย์ หรือไม่ก็ Triumph Street สองห้าศูนย์ ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ลูกใหม่ล่าสุดนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับ Bajaj Pulsar โฉมใหม่ ที่กำลังจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือมีความเป็นไปได้ว่าเครื่องยนต์ลูกนี้อาจจะเป็นความร่วมมือในการผลิตระหว่าง Bajaj และ Triumph ด้วยนั่นเอง ดังนั้นแล้วหากจะเป็นจริงตามนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ารถมอเตอร์ไซค์ Triumph สองร้อยห้าสิบ ซีซี คันใหม่นั้น จะเน้นการทำราคาที่จับต้องได้ง่ายๆ ซึ่งเป็นไปได้ว่าราคาที่จะวางขายในอินเดียนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทบวกลบเท่านั้น เมื่อแปลงเป็นเงินไทยนะครับ และราคาสำหรับการส่งออกไปในตลาด global model นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆถึงกลาง ถึงแม้ว่าจำนวน ซี ซี ของมันเนี่ยอาจจะดูน้อยกว่าคู่แข่งอย่าง Royal Enfield Meteor สามห้าศูนย์ หรือแม้แต่ Honda Highness ซี บี สามห้าศูนย์ นะครับ แต่เสน่ห์ของ Triumph ที่เป็นจุดขายสำคัญก็คือการออกแบบตัวรถที่มีเอกลักษณ์มากๆนั่นเอง คาดว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Triumph สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ข้างหน้า ซึ่งก็ต้องมารอติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ยามที่เปิดตัวออกมาจริงๆครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส